สวัสดีครับ พวกเราคณะผู้นำเสนอผลงานนวัตกรรมประเภทคณะบุคคลเชิงแนวคิดขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมที่มีชื่อว่า SWORD Application เพื่อประสิทธิภาพการตรวจสอบภาษีไนท์คลับและดิสโกเธค เนื่องด้วยจังหวัดภูเก็ตมีความโดดเด่นด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ซึ่งมีจำนวนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในกิจการด้านการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบในการชำระภาษีสรรพสามิตคือไนท์คลับและดิสโกเธค ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจการไนท์คลับและดิสโกเธคมีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย ราย แต่มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบภาษีเพียง สอง ราย และเจ้าที่มีภาระงานด้านอื่นๆอีกมาก จึงอาจเกิดการตรวจสอบภาษีที่ไม่ทั่วถึง ทำให้ผู้ประกอบการแสดงรายได้อันเป็นฐานในการคำนวณภาษีรายเดือนที่ไม่เป็นความจริง เพื่อประสงค์หลีกเลี่ยงการชำระภาษี ซึ่งกรมสรรพสามิตไม่เคยมีการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นตัวแปรสำคัญในการตรวจสอบภาษีกิจการเหล่านี้ คือ หนึ่ง จำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละเขตพื้นที่ สอง จำนวนผู้เข้าใช้บริการสถานบันเทิงในแต่ละวัน สาม ประมาณการรายได้ของสถานบริการในแต่ละแห่ง จากปัญหาและจุดอ่อนดังกล่าว คณะผู้นำเสนอผลงานจึงได้ประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิเคราะห์ปัญหา จึงเกิดเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า SWORD Application เพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบภาษีไนท์คลับดิสโกเธค โดยมีกระบวนการทำงานในการแก้ไขปัญหาดังนี้ หนึ่ง เมื่อนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตไม่ว่าผ่านทางสายการบินกรุ๊ปทัวร์ของบริษัทนำเที่ยวที่จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่นำทัวร์ประจำสายนำเที่ยวจะให้นักท่องเที่ยวตอบแบบสำรวจที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ภูเก็ตจัดทำขึ้น ผ่าน คิว อาร์ Code โดยแบบสำรวจจะครอบคลุมในประเด็นข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งร่วมมือกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต สอง จัดทำเครื่องตรวจนับผู้เข้าใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์ ติดตั้งบริเวณประตูทางเข้าออกของสถานบริการ เพื่อตรวจนับจำนวนผู้ใช้บริการที่แน่นอนรายวัน เป็นข้อมูลเปรียบเทียบ โดยคำนึงถึงหลักความคุ้มทุนระหว่างกรณีที่คณะผู้นำเสนอผลิตขึ้นเอง และจัดซื้อสำเร็จรูป สาม นำข้อมูลที่จัดเก็บจากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเข้าสู่ระบบ SWORD Application แบบเรียลไทม์เพื่อวิเคราะห์และประมวลผลในการสร้างเป็นฐานข้อมูลเบื้องต้น ของประมาณการรายได้สถานบริการ จำนวนประมาณการผู้ใช้บริการและจำนวนที่แน่นอน ซึ่งเป็นตัวแปรหลักให้เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบภาษี อีกทั้งเชื่อมต่อข้อมูลที่ได้เก็บรวบรวมไปยังระบบของกรมสรรพสามิตในส่วนที่ยังไม่เคยมีการจัดเก็บข้อมูลมาก่อน และเป็นโมเดลฐานข้อมูลในการกระจายไปสู่การใช้ประโยชน์ ในการตรวจสอบภาษีของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ทั่วประเทศ ผลสำเร็จที่ได้รับ หนึ่ง ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบภาษีสถานบริการบันเทิงและหย่อนใจ สอง ด้านการเพิ่มประสิทธิผลในการจัดเก็บภาษีสรรพสามิต สาม ด้านการจัดเก็บข้อมูลเพื่อสร้างฐานข้อมูลของกรมสรรพสามิต สี่ ด้านการบริหารราชการแบบบูรณาการ ห้า ด้านการสนับสนุนรัฐบาลในการบริหารและพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ คณะผู้นำเสนอผลงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากรมสรรพสามิตจะนำแนวทางของนวัตกรรมนี้เป็นโมเดลในการพัฒนาการตรวจสอบภาษีสรรพสามิตต่อไป พุทโธโชคดี